สวัสดีค่ะเด็กๆ
มาวันนี้เรามาเรียนเรื่องอะไรกัน
วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องอักษรกลางใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้า เดี๋ยวบองไปอยู่ที่ตัวเองก่อนนะคะ เดี๋ยวให้คุณครูสอนก่อนนะ
ไปเลยค่ะ
มาวันนี้มาเรียนเรื่องอักษรกลาง นักเรียนรู้จักอักษรกลางไหมคะ อักษรกลางมีกี่ตัวใครตอบได้บ้าง อักษรกลางนะคะมีอยู่9ตัว มีตัวอะไรบ้างกจดตดตบปกจดตดตบป ถ้าคิดไม่ออกจะบอกให้ เอ้ยลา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 กจดตดตบปอก็อักษรกลางเลยยังไง อักษรกลางมีอยู่9ตัวนะคะ ไปดูแบบชัดๆกันว่ามีตัวอะไรบ้าง ตัวที่1นะคะ ตัวที่1อันนี้คือตัวอะไรใครรู้ อ่านตามคุณครูค่ะก ก ตัวต่อไป จ จ อย่าลืมอ่านตามคุณครูนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ด ด ตัวต่อไป ต ต ด ด ต ต บ บ ป ป และตัวสุดท้าย อ อ อกจดตดตบปอ ตัวที่1กก็คือกไก่ จคือจอจาน ดดอชะดา ตตอปะตัก ดดอเด็ก ตตอเต่า บ บใบไม้ ป ปอปลา และอ ออ่าง มี9ตัวจำให้ได้นะคะ ง่ายๆนิดเดียวเลย มาเดี๋ยวลองมาสอนน้องบองดูซิว่าน้องบองจำได้หรือเปล่า บอง บองอยู่ไหนมาได้แล้วเร็ว
แล้วค่ะมาแล้วค่ะบองมาแล้ว
เมื่อกี้ได้ยินหรือเปล่าที่คุณครูสอนอักษรกลางน่ะ
ได้ยินค่ะบองนั่งฟังอย่างตั้งใจเลย
อักษรกลางมีกี่ตัวคะ
อักษรกลางมี9ตัวค่ะ
ถูกต้องเดี๋ยวมาอ่านให้ครูฟังว่ามีตัวอะไรบ้างตัวที่1ตัวอะไรคะ
กคือกอไก่ค่ะ
ถูกต้องตัวต่อไปตัวต่อไป
อจอจานค่ะ
ถูกต้องตัวต่อไปบอง
ตัวนี้ดอดอชะดา
ตัวต่อไป
ตัวนี้ตอตอปะตา
เก่งจริงๆไหนดูซิตัวต่อไปได้หรือเปล่า
ตัวนี้ดอดอเด็กค่ะ
ตัวต่อไปเลยบอง
ตอตอเต่า
ต่อไปนะ
อบอใบไม้
ถูกต้องไปต่อเลย
ปอปลา
ตัวสุดท้ายแล้วบองตัวอะไรเอ่ย
อคือออ่างค่ะ
แล้วบองอ่านเร็วๆแบบคุณครูแบบนี้ได้หรือเปล่า
ถ้าคุณครูอ่านให้หนูฟังหน่อย
ได้ฟังดีๆนะกจดตดตบปอ
จดตดตบปอ
กจดตดตบปอ
จดตดตบปอ
ทีนี้ว่าเอง
จดตดตดตอ
อักษรกลางมีทั้งหมด 9 ตัวค่ะ
กลางมีทั้งหมด 9 ตัวค่ะ
โอ้โห เก่งจริง ๆ เลยบอง วันนี้จำได้หมดเลยกจดตดตบปอลองว่าพร้อม ๆ คุณครูนะคะ 1 2 3กจดตดตบปอ
น้องปหนึ่งจำได้หรือเปล่า
อักษรกลาง 9 ตัวจำให้ได้
อักษรกลาง 9 ตัวจำให้ได้
กจดตดตบปอ กจดตดตบปอ ถ้าคิดไม่ออกจะบอกให้ เอ้ยลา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 กจดตดตบปอก็
อักษรกลางเล่นยังไง ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ไปแล้วค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้มาฝึกอ่านกันแล้วนะคะ ไหนลองมาอ่านเองดูซิอ่านได้หรือเปล่า ตัวที่หนึ่งตัวนี้ตัวอะไรคะ ตัวกอ ได้ใช่ไหมอ้าวตัวต่อไป ตัวอะไรคะ จอ ตัวต่อไปเลย ตัวอะไรเอ่ย ดอ ออกเสียงเหมือนดอเด็กเลยนะคะ แต่ตัวนี้คือดอชะดา ออกเสียงเหมือนดอเด็ก ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้คือตัว ตอ ตอปะตักออกเสียงเหมือนตอเต่า แต่เป็นตอปะตัก ออกเสียงว่า ตอ ต่อไปค่ะ ตัวอะไรเอ่ย ได้ไหม ค่ะ ตัวนี้คือตัวดอ ดอเด็ก ต่อไปเลย ตัวนี้ ตอ ตอ ตอเต่าเก่งมาก ไปต่อไปต่อตัวต่อไปค่ะ ว่าไง ว่าไงได้หรือเปล่า บอ บอ บอใบไม้ ตัวต่อไป ตัว ปอ ปอ ปอปลานะคะ และตัวสุดท้ายคือตัว อ อ ออ่าง ใช่ไหมคะ ออ่างอ่ะมาอ่านแบบเร็วๆตามคุณครูนะคะ พร้อมนะ พร้อมนะ คุณครูไปแบบรวดเร็วเลยรอบนี้ พร้อมนะคะ พร้อมละไป ก็ จอ ดอ ตอ ดอ ตอ บอ ปอ อ อีกหนึ่งครั้งนะคะ ก จ ด ต ด ต บ ป อ เอาเร็วกว่านี้อีก เอาเบอร์แรงกว่านี้อีกได้ไหมคะ พร้อมนะ ไปพร้อมๆคุณครูเลย 1 2 3กจดตดตบปอ อีกหนึ่งรอบกจดตดตบปอ เร็วได้อีก เร็วได้อีก 1 2 3กจดตดตบปอ ใครได้บ้าง เอาแบบเร็วๆ รอบสุดท้าย 1 2 3กจดตดตบปอ จำได้นะคะ อักษรกลางมี 9